สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาชมบัวที่เราปลูกไว้ในอ่างข้างบ้านกันนะคะ แล้วเราก็เจอตัวเพี้ยค่ะ ตัวเพี้ยที่เกาะอยู่ใบบัวของเรานะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมากำจัดตัวเพี้ยกันค่ะ ด้วยสูตรง่ายๆ สูตรไหนนั้นเราไปชมพร้อมกันเลยจ้า ค่ะ และสูตรกำจัดเพี้ยของเราวันนี้ก็จะมีกาแฟ มีน้ำมะนาว มีน้ำเปล่า แล้วก็สารจับใบค่ะ วันนี้ใช้ซันไลท์นะคะ สารจับใบ เริ่มต้นด้วยการใส่กาแฟลงไปเลยค่ะ ใส่กาแฟลงไป2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วน สูตรเร่งด่วนที่เราไม่ต้องหมัก เราสามารถจะคนให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลย น้ำเปล่าประมาณ 150 ml นะคะ เทใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็สารจับใบ สารจับใบประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ไปเลย ที่ทำก็ง่ายๆค่ะ ก็แค่คนให้เข้ากัน เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ สามารถไปฉีดพ่นได้เลย เมื่อเราคนเข้ากันจนได้ที่แล้ว เราก็กรอกใส่กระบอกฉีดเราเลยนะคะ กรอกไปเลย กรอกใส่กระบอกฉีดเรา ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เราก็สามารถที่จะไปพ่นได้เลยค่ะ รอติดตามตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ ก็ถึงขั้นตอนการฉีดพ่นแล้วนะคะ เราก็ฉีดไปเลย ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดไปตรงที่มีเพี้ย เพี้ยจะไม่ชอบกลิ่นเปรี้ยวของน้ำมะนาวนะคะ และตัวกาแฟเองจะมีไนโตรเจน ที่ป้องกันโรคพืชได้นะคะ เราก็ฉีดไปเลย เราก็มาดูกันว่าตัวเพี้ยจะมีปฏิกิริยายังไง สังเกตเห็นไหมคะ ตัวเพี้ยก็จะแน่นิ่งไปเลยค่ะ วันนี้เราก็มาทดลองให้ดูกันแค่นี้นะคะ
สูตรกำจัดเพี้ยโดยใช้กาแฟกับน้ำมะนาว วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย